นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในหน่วยต้นไม้ที่รัก แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะครับ เรามาสร้างข้อตกลงกันก่อน
ข้อที่หนึ่งห้ามส่งเสียงดัง
อ่าข้อที่หนึ่งห้ามส่งเสียงดัง
ข้อที่สองเชื่อฟังคุณครู
โอเค ข้อที่สองเชื่อฟังคุณครู ข้อที่สามข้อสุดท้ายอะไรดี
เสียใจเรียนรู้ ใส่ใจเรียนรู้
ใส่ใจเรียนรู้หรือตั้งใจทำกิจกรรมมีกี่ข้อ
สามข้อ
สามข้อ
แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ข้อนะครับ
เอ่อแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเรามาทำสร้างกติกากันก่อน สมมติว่าครูเคาะ
เดินช้า
แสดงว่าให้เด็กๆเดินช้าๆถ้าครูเคาะ
เดินช้า เดินเร็ว
เร็วขึ้นถ้าครูเคาะสองครั้งแสดงว่า
หยุด
หยุดเข้าใจหรือยัง
เข้าใจ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
แถวทั้งหมดแถวตรงเอาละนะ Are you ready? Are you ready? พร้อมแล้ว ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่ตามจังหวะที่ครูเคาะ เอานะหนึ่งครั้ง โอเค หยุดต่อไปให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่ตามจังหวะที่ครูเคาะหนึ่งสองสาม เอานะ โอเค ต่อไปให้เด็กๆเดินไปข้างหน้าตามจังหวะที่ครูเคาะหนึ่งสองสาม เอานะดูนะใคร เดินนะเดินนะห้ามวิ่งนะเดิน ต่อไปให้เด็กๆเดินถอยหลังตามจังหวะที่ครูเคาะหนึ่งสองสาม นะเอายังหรือยังยังยังดูนะเอานะต้องมีสมาธินะ เดินนะเดินถอยหลังนะ หนึ่ง โอเคให้เด็กๆกลับไปอยู่ที่ของตัวเองตามจังหวะที่ครูเคาะนะเอาเดินไปช้าๆตามจังหวะนะเดินหาที่ตัวเองนะไหนที่ตัวเองไหน โอเคเอาต่อไปเด็กๆนั่ ลง
ที่ผมทำแบบนี้ หัวก็ไปโดนเห็นไหม
อ่ะครับผมสองภาษา อ่ะต่อไปหลังจากที่เราเคลื่อนไหวและจังหวะพื้นฐานเสร็จแล้วให้เด็กๆจับคู่กันสองคนอ่ะดูนะครับสองคน จับคู่กันสองคน ไหนมีใครไม่มีคู่หรือเปล่า
สองคนสองคนสองคน
เออสองคน อ่าสามคนได้อ่ะให้น้องแคร์อยู่ด้วยหนึ่งคน
สามคนได้
จะมีหนึ่งคู่ที่มีสามคน โอเคหากใครที่ได้คู่แล้วนั่งลง
เจสซี่เจสซี่ ช่วย
อ่า ให้เด็กๆไป อายกแขนขึ้นอายกแขนสองข้างขึ้น เอามาวางไว้ตรงหน้าตัวเองยืดแขนออกมาแล้วให้เพื่อนนวดอ่ะนวดนวดนวด นวดเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่พวกเรา นวดนวดนวด นวดเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่พวกเราอ่ะต่อไปเปลี่ยนกัน นวดนวดนวด นวดเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่พวกเราอ่ะต่อไปยืดขาออกมา ยืดขาออกมาเอาเปลี่ยนกันนวดก่อนนะ นวดนวดนวด นวดเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่ตัวเรา นวดนวดนวด นวดเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่ตัวเราอ่ะต่อไปเปลี่ยนเปลี่ยน นวดนวดนวด นวดเพื่อเพิ่มพลัง พลังให้แก่พวกเราอ่ะต่อไป ให้เด็กๆนอนลงไปอ่ะนอน อ่ะนอนแล้วหายใจเข้าลึกๆหาพื้นที่กับตัวเองนะห้ามนอนใกล้กันอ่ะนอนแล้วหลับตาอ่ะลองซิว่าวันนี้ เราจะมาเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รัก อ่ะนอนลงไปเลยอ่ะนอนแล้วหลับตา หน้าใครไม่หลับตานะ อ่ะทั้งหมดค่อยลืมตาแล้วลุกขึ้น กลับมานั่งที่ตัวเองตามจังหวะที่เคาะหนึ่งนับหนึ่งสิบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า สิบโอเคนั่งที่ตัวเองหรือยัง ต่อไปครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยาย สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยต้นไม้ที่รัก ครูจะพาเด็กๆอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนไปปลูกต้นไม้ไหนมีใครอยากปลูกต้นไม้บ้าง โอเคพร้อมหรือยัง ก่อนอื่นให้เด็กๆทั้งหมดแถวตรง วันนี้ที่อนุบาลสามโรงเรียนบ้านห้วยคอม จะช่วยกันปลูกป่า ปลูกต้นไม้ เอาแล้วนะ เราจะเดินไปที่สวนแล้วนะมาเดินเดินไปที่สวนไปพร้อมที่ไปถึงที่สวน เดินเดินเดิน เดินไปอ่ะเจออ่ะเจอต้นไม้หรือยัง ให้เด็กหาพื้นที่ให้กับตัวเองหาพื้นที่กับตัวเอง ปลูกต้นไม้อ่ะเด็กๆอ่ะขุดหลุมใช่ขุดหลุมขุดหลุมยังไงอ่ะขุดหลุมต้นไม้อ่ะขุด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  ขุดขุดขุดอ่ะขุดหลุมต้นไม้เสร็จแล้วอ่ะต่อไปอ่ะหยิบหยิบต้นไม้มาอ่ะหยิบต้นไม้ข้างๆตัวเรามา อ่ะใส่ในหลุม ใส่ในหลุมเสร็จแล้วอ่ะต่อไป อ่ะถมดินให้หน่อยอ่ะดินใส่ในหลุมต้นไม้ของเรา ต้นไม้สวยไหม ต้นไม้เรามีสีอะไรเอ่ย สีเขียวอ่ะนับดูสีต้นไม้ของเรามีกี่ต้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กี่ต้นเอ่ย ว้าวสิบต้นอ่ะต่อไปหลังจากที่เราใส่ดินแล้วอ่ะใส่ปุ๋ยหน่อยอ่ะใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้หน่อยอ่ะใส่
ถุงนะถุงนะถุงนะ
โอเค อ่ะต่อไป อ่ะเราจะเดินไปที่ น้ำไปเอากระถางน้ำมาเดินเดินก่อนเดินนะ อ่ะหยิบเอากระถางน้ำมา แล้วไปใส่น้ำแล้วน้ำมาที่หลุมต้นไม้ของตัวเองนะต้นไม้ของตัวเองอยู่ไหน อ่ะอยู่นี่ อ่ะรดน้ำให้ต้นไม้หน่อย รดน้ำหรือยัง โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาดูว่าต้นไม้ของเราโตขึ้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้ให้เด็กอ่ะ ล้างมือล้างมือทำความสะอาดล้างมือก่อนอ่ะล้างมือ
ของปลอม ไม่ใช่ของจริงของปลอม
อ่ะล้างมือ โอเค ล้างมือเสร็จแล้วอ่ะเดินต่อแถวเข้าห้องเรียนเดินต่อแถวยังไงนะ แถวเดียวเข้าห้องเรียน
แถวเดียวพอดีแถวเดียวแถวเดียว
แถ วเดียว
เฮ้ยต้องมาต่อข้างหลังเข้าเข้าตาเนี่ย
อ่าเร็วๆต่อแถวเสร็จหรือยังนะ อ่าเดินไปที่ห้องเรียนอ่ะต่อแถวเดินไปที่ห้องเรียนเดินเดินเดิน อ่าเสร็จแล้วถึงห้องเรียนแล้วกลับไปนั่งที่ตัวเองให้เรียบร้อย
โอ๊ย
โอเค เป็นไงบ้างตะกี้เราไปไหนมาครับ ปลูกต้นไม้ต้นไม้ที่เราปลูกมีกี่ต้น สิบต้นมีเลขอะไรบ้าง เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เด็กๆวันนี้เก่งมากเลยตบมือให้กับตัวเองหน่อย